พลังประเทศไทยกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะก็จะครบรอบหนึ่งปีของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่บริหารประเทศมานะคะ โดยเฉพาะปีแรกนะคะที่ได้มีการประกาศแถลงเอาไว้นโยบาย สิบหก ข้อ ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะรีบดำเนินการ หลายคนก็กำลังคิดตามนะคะว่า สิบหก ข้อที่รัฐบาลประกาศมานะคะได้ทำหรือยังนะคะทำสำเร็จหรือไม่นะคะและที่สำคัญมีปัญหาอุปสรรคอะไรจึงทำไม่ได้ตามที่แถลงไว้วันนี้ล่ะค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับท่านรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุสรณ์เอี่ยมสอาดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็คงต้องถามท่านรองโฆษกก่อนเลยนะคะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มาบริหารประเทศนะคะประชาชนได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ครับ เมื่อสักครู่คุณอนุมากรุณานับวันให้เรานะครับว่า ยี่สิบสาม สิงหาคมวันพรุ่งนี้
ค่ะ
จะครบหนึ่งปี จริงๆหลักในการนับเนี่ยเพื่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชนก็คือเราชนะการเลือกตั้ง ได้รับฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชนเนี่ยสามกรกฎาคม
ค่ะ
แต่ไม่สามารถไปนับเอาสามกรกฎาคมได้ เพราะว่าตราบที่รัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานั้นก็ยังทำงานไม่ได้ สิ่งที่คุณอนุมานับเมื่อสักครู่นี้นับจากวันที่เราเริ่มต้นในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ค่ะ
ซึ่งสามกรอบหลักยุทธศาสตร์หลักสามด้านที่เรานำเรียนต่อสภาในวันนั้น เป็นการนำเอาแนวความคิดในการไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชน วันนี้ป้ายหาเสียงทุกป้ายกำลังถูกนำมาต่อยอดเป็นนโยบาย และกลายเป็นพันธสัญญาเมื่อนโยบายเหล่านั้นได้แถลงต่อรัฐสภา สามยุทธศาสตร์หลักมาจากป้ายหาเสียงเท่านั้นแหละครับ
ไล่ทีละข้อเลยค่ะ
มากำหนดกรอบใหญ่ก็คืออันแรก
ค่ะ
รัฐบาลนี้จะเข้ามาเพื่อสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจแบบสมดุล หมายความว่าพี่น้องประชาชนจะต้องอยู่ดีมีสุข ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าต้องมีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น
อืม
แต่ว่าก็มีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีตัวช่วยมากมาย เราพักวางไว้ก่อน ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการนำประเทศไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ของพี่น้องร่วมชาติ ส่วนที่สามก็คือการเตรียมความพร้อมสู่การก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ตลอดทั้งวันวันนี้เนี่ยนะครับผมเดินสายบรรยายเรื่อง เอ อี ซี มีโอกาสทำเวิร์กช็อปกับนายกกับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมากมาย ก็เป็นไปตามสามกรอบนี้ที่รัฐบาลจะได้ดำเนินการ
อืม
ทีนี้สื่อมวลชนก็อาจจะไปหยิบเอาตัวเลข
ค่ะ
มาบอกว่า สิบหก นโยบายเร่งด่วนปีแรกของรัฐบาล
ค่ะ
เอาเข้าจริงเนี่ยผมว่านับไม่ตรงกัน บางคนเนี่ยนับพอดีเป๊ะ แต่บางคนพอนับแล้วเนี่ยในโครงการแยกย่อยลงไปเนี่ยมันเลย สิบหก เพราะฉะนั้นตัวเลขสิบหกเนี่ยไม่อยากให้ตกหลุมพราง
อืม ค่ะ
เอาว่ามีผลงานมากมาย
อ่ะ
ทีนี้เราจะเริ่มต้น
ค่ะ สามยุทธศาสตร์นะคะเอายุทธศาสตร์ที่หนึ่งก่อนเลยเรื่องของสร้างเศรษฐกิจสมดุล
ครับ ครับ ครับ
เศรษฐกิจสมดุลล้วงมือในกระเป๋าจะต้องมีเงินเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นโยบายอะไรคะที่ทำให้เป็นจริงได้
เรามีตัวช่วยมีเครื่องมือ
อ่ะหนึ่ง
จะทำโครงสร้างเศรษฐกิจสมดุลก็คือเราต้องลดรายจ่าย
ค่ะ ลดรายจ่ายประชาชนอะไรได้บ้างคะ
รายจ่ายในเรื่องของน้ำมันนะครับที่เติมถูกลงนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อาจจะเคยซื้อน้ำมันปาล์มราคาสูง ผลิตภัณฑ์อาหารมีการกำหนดควบคุมกลไกราคา
อืม
มีการประกาศเป็นสินค้าควบคุม สี่สิบสอง รายการ และก็เตรียมการจะประกาศเพิ่มเติมนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้จะมีวาทกรรมแพงทั้งแผ่นดินอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่แต่ทำให้เห็นว่าสินค้าที่มันแพงเนี่ยมันแพงตามฤดูกาลแต่กลไกหลักหรือโครงสร้างของกระทรวงพาณิชย์รัฐบาลดูแลเนี่ยไม่ได้บิดไม่ได้ผิดเพี้ยนไปเลย
ราคาไข่ไม่มีปัญหา
คือข้อมูลเนี่ยด้วยความโชคดีผมได้รับรายงานจากกระทรวงพาณิชย์รายงานอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ
ราคาสินค้าการเกษตรซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ต้องเชื่อผมนะครับเป็นข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
สินค้าปรับตัวลดลงแต่ว่าในบางช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
สินค้าบางรายการเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเช่นมะนาว
ค่ะ
แน่นอนครับฝนมันไม่ตกมันหน้าแล้งมะนาวแพงเป็นหลักปกติอยู่แล้วแต่ที่สุดเมื่อฤดูกาลกลับเข้าสู่สภาวะการปกติมันก็กลับมาในราคาที่เปรียบเทียบปีต่อปีหมายความว่าช่วงเดียวกันปีนี้กับปีที่แล้วพบว่าราคาถูกลงนะครับ
อืม ค่ะ
นี่คือการลดรายจ่าย
แล้วอย่างข้าวแกงล่ะคะท่านรองโฆษกคะ
ครับ
หลายคนบอกราคาข้าวแกงก็สูงขึ้นอยู่นะคะท่าน
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องของข้าวแกงเนี่ยถ้าติดตามมติคอรอมอจะทราบเลยนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นมีความพยายามที่จะประกาศให้ข้าวแกงเป็นสินค้าควบคุมรายการที่
ค่ะ
สี่สิบสาม
ค่ะ
แต่ว่าดัชนีชี้วัดเนี่ยมันมีความยากอยู่ ว่า สามสิบห้า บาทร้านนี้ขาย สามสิบห้า ร้านนู้นขาย
อืม
ห้าสิบ อันไหนคือถูกคือแพง
อืม
หมายความว่าตัว เค พี ไอ ที่จะไปจับชี้วัดเนี่ย
ค่ะ
มันยากอยู่หรือแม้แต่โจ๊ก
อืม
ร้านที่เป็นขายฟาสต์ฟู้ดระดับโลกก็ขายโจ๊กตอนเช้าเหมือนกัน
ค่ะ
เราจะไปบอกว่าร้านโจ๊กร้านนั้นเนี่ยถูกหรือแพงกว่าร้านนี้เนี่ยยังไม่ได้
ก็ต้องเป็นค่าเฉลี่ยไป
ต้องไม่ค่าเฉลี่ยซึ่งเขาก็พยายามมีคณะกรรมการที่จะ
ค่ะ
จัดให้เป็นสินค้าควบคุมรายการที่ สี่สิบสาม ก็คือข้าวแกงเนี่ยครับ ครับ
อืม ค่ะ แสดงว่านอกจากเรื่องของน้ำมันเรื่องของข้าวแกงที่เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตเนี่ยรัฐบาลสามารถที่จะสร้างสมดุลให้ได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดในแง่ของเศรษฐกิจที่เป็นตัวทำทำรายได้ให้กับประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นยางเป็นข้าวอะไรต่างๆเนี่ยเราช่วยพี่น้องเกษตรกรช่วยเศรษฐกิจอย่างนี้พวกพืชเหล่านี้นะคะพืชเศรษฐกิจเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับอย่างเรื่องของข้าว ข้าวเนี่ยที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเป็นนโยบายประชานิยมในการรับจำนำข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ปีก่อนนู้นรัฐบาลก่อนนู้นเนี่ยเขาทำนโยบายในการประกันข้าวซึ่งการประกันเนี่ยก็จ่ายเงินไปเหมือนกันแต่จ่ายเงินอาจจะน้อยกว่าในไม้แรก
ค่ะ
หมายความว่าราคาประกัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน เขาไปขายให้โรงสี หกพัน ก็แปลว่ารัฐต้องชดเชยอยู่ หกพัน เขาไปขายได้ แปดพัน รัฐชดเชย สี่พัน ไอ้จ่ายตังค์เนี่ยน้อยกว่าแน่แต่รัฐเนี่ยจะไม่มีข้าวในสต็อกนะฮะคือหมายความว่าเป็นการประกันจ่ายออกไปแล้วไม่ต้องเก็บนี่ก็เป็นข้อดีเขาบอกว่าไอ้แบบนี้ดีกว่าเพราะอะไรไม่ให้เจ้าหน้าที่ไปจับเงิน ไม่ต้องสร้างไซโลโกดังในการเก็บข้าว
ป้องกันการคอร์รัปชันไม่โปร่งใส
อ่า แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าไอ้แบบนี้จ่ายเงินไปเฉยๆนะครับแล้วไม่มีข้าวในสต็อกเลย แบบที่สองเนี่ยก็คือแบบจำนำที่เราทำอยู่ตอนนี้ทันทีที่เราประกาศเนี่ยนะครับตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
หมื่นห้า เนี่ยหมายความว่าอะไรครับรัฐเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ซื้อข้าวเสียเอง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าโรงสีเนี่ยคุณจะซื้อ หมื่นสองพัน ซื้อหมื่นซื้อ แปดพัน ไม่ได้ครับ
อืม
ชาวนาเกษตรกรเขาก็มารับจำนำกับภาครัฐ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าโรงสีที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการจะมาซื้อข้าวแข่งกับรัฐต้องซื้ออย่างน้อย หมื่นห้าพัน หรือสูสีกัน
สร้างราคาที่สูงขึ้นให้กับข้าว
เพื่อเป็นการดึงดูดใจ
อืม ค่ะ
ทีนี้ทันทีที่นโยบายนี้ประกาศเนี่ยนะครับข้อมูลจากสภาพัฒน์ก็ดีจากกระทรวงพาณิชย์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตามเนี่ยราคาข้าวเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเลยนะครับและเม็ดเงินที่ตกถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยปีที่มีการประกันเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาทนี่ตัวเลขจากสภาพัฒน์
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเป็นค่าเฉลี่ย
โอ้
แล้วยังความโชคดีก็คือว่าอย่างที่ผมเรียนแบบประกันเนี่ยจ่ายเงินไปทุกอย่างนะครับ มีนาข้าวแต่ไม่ได้ทำนาก็จ่ายให้
อืม
หรือศัตรูพืชลงนะครับข้าวสูญเสียก็จ่ายให้เพราะเป็นการจ่ายแบบไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาจ่ายเงินไปเฉยๆกับแบบโรงสีที่เรามีการรับจำนำธกสรับเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
จ่ายเงินไปได้ข้าว พอได้ข้าวเสร็จปั๊บก็บอกว่ารัฐใช้เงินเยอะนี่ขาดทุนแน่นอน ผมเรียนอย่างนี้ครับว่ามันจะขาดทุนได้ยังไงครับเรายังไม่ได้ขาย
อืม
เหตุที่เรายังไม่ได้ขายเนี่ยก็เพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในช่วงระยะเวลาที่เราจะไปขาย ทีนี้ผมยกตัวอย่างประเทศอินเดียซึ่งมีการคุยกันนะครับว่า
ค่ะ
อินเดียเนี่ยเป็นแชมป์ส่งออกข้าวของโลกอินเดียเขาก็ค้าขายนะครับมีการเซ็นสัญญาสินค้าเกษตรล่วงหน้า พบว่าสินค้าเกษตรล่วงหน้าโดยเฉพาะข้าวที่เขาไปเซ็นสัญญาไว้จะส่งมอบกันเนี่ยนะครับในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยประมาณสองล้านตัน
ค่ะ
ไม่มีข้าวส่งออก
คุณอนุสรณ์ก็เลยจะบอกว่าจะเป็นโชคดีของไทยเขาจะมาซื้อเราเหรอคะ
เพราะว่า ถูกต้องครับถ้าเราทำโครงการประกันเนี่ยนะครับจ่ายเงินไปไม่มีข้าวในสต็อกนะครับ
ค่ะ
เอาอะไรไปขายเขาครับไม่มี
ตอนนี้เขาทำสัญญากับเราเรียบร้อยแล้วว่าจะซื้อเรา
ยังครับแต่หมายก็ว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราเห็นว่าเมื่ออินเดียส่งข้าวไม่ได้นะครับอินโดนีเซียมีปัญหาปริมาณข้าวที่ในสต็อกของเขาเนี่ยมันลดลงไป
อืม ค่ะ
ไม่มีใครมีข้าวครับมีเรามีข้าวเพราะฉะนั้นโอกาสก็เป็นของเราที่เราจะสามารถกำหนดราคาได้
มีข้าว อืม เรามีข้าวอยู่ในอยู่ในโรงสีเราจริงๆ
ครับ
ไม่ได้มีแต่ใบประทวน ไม่ได้มีแต่ใบจำนำ
ถูกต้อง ครับ
แล้วป้องกันเรื่องของข้าวจากต่างประเทศเข้ามาบ้างไหมคะท่าน
คือการสวมสิทธิ์เนี่ยผมต้องเรียนนะครับว่า
อ่า ค่ะ
รัฐบาลไม่เคยปฏิเสธว่าไม่มีแต่ว่าเรื่องของการดำเนินการเนี่ยท่านรองนายกเฉลิมท่านก็มีเจ้าที่ ดี เอส ไอ มีตำรวจไปช่วยนะครับเจอที่ไหนก็จับที่นั่นแหละครับถามว่าแบบประกันเนี่ยมีทุจริตไหมก็มี
อืม ค่ะ
แบบจำนำก็มีไหมก็มีแต่เราต้องมองต่อไปว่าทำไมถึงมีข้าวสวมสิทธิ์ก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยครับว่าโรงสีที่เขาเคยซื้อได้ หกพัน แปดพัน วันนี้ซื้อไม่ได้และเขาก็ไม่ได้เป็นเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวกับรัฐบาลก็ผลักให้เขาไปสู่จุดที่ไม่มีทางออกก็ต้องไปเอาข้าวแบบนั้นนะครับมาสวมสิทธิ์ซึ่งตรงนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็น
ค่ะ
เอกชนจะเป็นใครก็ตามเจอก็ต้องจับแน่นอน ครับ
อืมค่ะนี่คือในแง่ของสร้างเศรษฐกิจสมดุลนะคะแต่ว่าเศรษฐกิจสมดุลในที่นี้นะคะที่บอกว่าลดรายจ่าย
ครับ ครับ
นะคะคราวนี้เรื่องเพิ่มรายได้
ครับ
นะเพิ่มรายได้มีมีในแง่มุมของโครงการอะไรที่ออกมาเป็นรูปธรรมได้อีกคะนอกเหนือจากเรื่องของจำนำข้าว
ครับเพิ่มรายได้เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากการที่พี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนมีการรวมกลุ่มกันในชุมชน
ค่ะ
เพิ่มรายได้เช่นสินค้า โอท็อป อย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้เนี่ยเราไปไกลถึงขั้นว่าสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เมื่อก่อนเวลาจัดงานแสดงสินค้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นไปที่เมืองทอง
ค่ะ
แปดวันเก้าวันก็ว่ากันไปกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้บริหารจัดการก็ไม่ใช่ว่ามหาดไทยทำไม่ดีนะครับ แต่ โอท็อป ในวันนี้เนี่ยเป็นการบูรณาการจากทุกหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องกระทรวงวัฒนธรรมมากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามา
ค่ะ
ขาดเหลือตรงไหนล่ะครับไม่ว่าจะเป็นมีปัญหาเรื่องการออกแบบแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
เทคโนโลยีการผลิตเราก็ไปเพิ่มไปอบรมไปเสริมทักษะให้สินค้าก็มีคุณภาพมากขึ้นทีนี้ถ้าขาดเหลืออะไรก็เป็นเรื่องของการขยายโอกาส รัฐบาลนี้มีหลายกองทุนนะครับที่ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าถึงแหล่งทุนเมื่อมีเงินมากขึ้นนะครับวิธีคิดเนี่ยมันก็จะคิดแบบคนมีกระตัง ก็มีโอกาสที่พัฒนาต่อยอดไปได้ผมเลยเรียนใน part นี้ก่อนเนี่ยนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่านโยบายรัฐบาลประชาชนได้ประโยชน์อะไรบ้างผมอยากจะย้อนกลับไปคำของอาจารย์ป่วยที่บอกว่าดูแลตั้งแต่ครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน
เป็นยังไงคะ
พอเกิดมาปั๊บรัฐบาลนี้มีกองทุนหลักประกันสุขภาพ พอเกิดมาปั๊บมีกองทุนหลักประกันสุขภาพดูแลเข้าโรงเรียนป หนึ่ง มีแท็บเล็ต one tablet พี ซี per child ได้แท็บเล็ตเสร็จเรียบร้อยไปเรียนหนังสือ อายุ สิบห้า ปีสุภาพสตรีสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับสิบห้านี้สมัครได้เลย
ค่ะ
เรียนหนังสือไปต่อนะครับจบปริญญาตรีนะครับมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นผู้ใช้แรงงานสามร้อยบาทแรงงานขั้นต่ำนำร่องเจ็ดจังหวัดและหนึ่งมกราคมห้าหกนั้นจะครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เกษตรกรพ่อแม่นะครับ ทำเกษตรกรรมมีโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าโตไปหน่อยอายุเยอะขึ้นไปก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดหกสิบ หกร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดร้อย แปดสิบ แปดร้อย เก้าสิบ หนึ่งพัน บาท สังคมขยาย มีน้ามีอาไม่อยู่ในสังคมชนบทมาอยู่ในเมืองจะซื้อบ้านมีโครงการบ้านหลังแรก
ค่ะ
อยากรถมีรถมาขับมีโครงการรถคันแรก
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นครับ
คือโครงการตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเชิงตะกอนอย่างที่อาจารย์ป่วยพูดไว้ที่ท่านรองโฆษกพูดเนี่ยหลายคนก็ก็ที่ชมอยู่อาจจะชอบใจนะคะเพราะว่ามีการดูแลกันตลอดทั้งทั้งชีวิตของเรา
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องมีปัญหาและอุปสรรคด้วยนะจะขออนุญาตเรียนถามบ้างบางส่วนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
อย่างในเรื่องของแรกเกิดเรื่องของหลักประกันสุขภาพนะคะอย่างที่เราบอกว่าก็จะมีเรื่องของ
ครับ
สามสิบ บาทที่จะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ
ครับ
ตรงตรงนี้หลายท่านก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีสิทธิ์บอกว่าใครอยากจ่ายก็จ่ายใครไม่อยากจ่ายก็สามารถก็สามารถแจ้งความประสงค์ว่าไม่จ่ายได้ไม่ได้บังคับให้จ่ายนะแต่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจึงจึงต้องกลับมาใช้
ครับ ครับ
สามสิบบาท เพราะว่าเราเคยไม่ต้องจ่ายมาก่อนนะคะอยากจะขอคำอธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
คือมันเป็นเรื่องหลักคิดนะครับทางศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
อืม
คือบางทีเนี่ยแบบที่ไม่จ่ายอะไรเลยเนี่ยมันสินค้าทุกอย่างมันมีต้นทุน
อืม
คือหมายความว่า เอาแบบไม่จ่ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข้าไปไม่ว่าจะป่วยเป็นอะไรก็ตามในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยก็แจกพาราเซตามอลตลอดเลย
อืม
คือสามสิบบาทรักษาทุกโรคกลับมาทำใหม่เนี่ยเขามีหลักคิดนะครับยาดีใกล้หมอใกล้ใจมีหลายหลักการที่มันจะปรับเปลี่ยนแล้วดีขึ้นทีนี้เราโอกาสให้โอกาสในการเลือกคือ บางคนไม่สบายใจครับไปรับเขาฟรีๆแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ที่ที่มีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไม่ต้องจ่ายเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยพบอย่างนี้ครับว่า ไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วไม่อยากกลับบ้าน ก็ไปอยู่ในสถานพยาบาลนั้น ก็เบิกวิตามินซีเอายาอะไรมากินนะครับรอลูก รับลูกโรงเรียนเลิกกลับบ้าน
นี่ ต้องกินกี่วันคะเนี่ยถ้า <laughs> สิ่งนี้ ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนทุกวันนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาเล่ากันมานะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องการว่าทุกอย่างมีต้นทุนอย่างที่เรียนก็เป็นการที่ใครป่วยเนี่ยก็มาแล้วก็จ่ายสามสิบบาทแล้วเราก็ดูแล
<laughs> อืม ค่ะ ค่ะ นั่นรับประกันว่าจะต้องได้คุณภาพที่ดีมากกว่าการที่เราไม่ได้จ่ายเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องพูดถึงกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องบอกว่าเป็น super sub นะครับในครม.เพราะว่าท่านรัฐมนตรีวิทยาบุรศิริเนี่ยท่านคิดโครงการใหม่ๆตลอดเวลา อย่างโครงการยาแลกไข่อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอายาเก่าหมดอายุมาแลกไข่หรือชวนคนไทยมาเต้นแอโรบิกออกกำลังกาย
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นโรคอ้วนแล้วก็ประชุมครม.วันดีคืนดีเนี่ยนะครับมีโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมาจัดเมนูอาหารเพื่อสุขภาพให้ครม.ได้ทานด้วย
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยใครที่เคยมีภาพจำกับโรงพยาบาลของรัฐเก่าๆเนี่ยต้องลืมเลยนะครับวันนี้เข้าไปในโรงพยาบาลเหล่านั้นเนี่ยเขามีอาหารเมนูสุขภาพ
อืม
เช่นแกงเขียวหวานเนี่ยเขาไม่ใส่กะทินะครับทุกวันนี้ใส่น้ำเต้าหู้อ่า
เขาใส่อะไรคะ อ๋อค่ะ
ครับ
อ่ะนี่แสดงให้เห็นถึงสุขภาพที่ดีนะคะตั้งแต่แรกเกิดคราวนี้มาถึงเรื่องของการศึกษาแท็บเล็ตนะฮะแท็บเล็ตนี่หลายคนบอกว่า
ครับ ครับ
เราเราพร้อมขนาดนั้นไหมนะฮะแล้วก็ถึงขั้นบอกว่าเอ๊ะถ้าเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยเราน่าจะต้องไปดูเรื่องของคุณภาพของนักเรียนก่อนไหมโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็ดีหรือว่าครูพร้อมที่จะ มีความรู้สอนแท็บเล็ตก็ดีหรือว่าครูยังมีหนี้สินเยอะแยะอยู่เลยครูยังไม่พออยู่เลย
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราก็เอาประเด็นของแท็บเล็ตเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง ในการดำเนินการเนี่ยเราเราเรียงลำดับความสำคัญยังไงคะท่านรองโฆษกคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับโครงการ
ค่ะ
One Tablet พี ซี per Child
อืม
หรือหนึ่งนักเรียนหนึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่ะ
เป็นโครงการที่เราได้ผ่านการคิดการศึกษาเป็นอย่างดี แน่นอนแหละครับเวลาที่ใครจะทำอะไรขึ้นมาก่อนเนี่ยก็จะถูกตั้งคำถามก่อนว่าพร้อมหรือยัง พร้อมเมื่อไหร่ แล้วไม่พร้อมทำไมถึงทำเราทำสนามบินสุวรรณภูมิก็มีคำถามแบบนี้ครับจนวันนี้ความต้องการล้นสุวรรณภูมิไปแล้วนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครไม่พูดเรื่องการขยายสุวรรณภูมิเฟสสองเฟสสามเนี่ยถือว่าเอาหรือเชยไปเลย เรื่องแท็บเล็ต พี ซี per child นี่ก็เหมือนกัน
อืม
มีคนบอกว่าเรายังไม่พร้อมผมถามต่อแล้วเมื่อไหร่พร้อม คำว่าจุดเริ่มต้นของการเรียนการสอนเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องมือประกอบถูกไหมฮะเช่นพอมีแท็บเล็ตเรียบร้อยมันก็จะมีสัญญาณ Wi-Fi นะครับมันก็มีการเชื่อมต่อข้อมูลอีบุ๊กทั้งหมดทั้งมวล ทีนี้ก่อนที่จะมีการนำแท็บเล็ตมาใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยก็มีโครงการอบรมครูนำร่องซึ่งก็แน่นอนครับมันก็ไม่ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศแต่ผมเรียนว่าปีนี้ได้ขนาดนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไปก็ต้องดียิ่งขึ้น คือเราได้จุดเริ่มต้นแล้วว่าเอาล่ะมีแท็บเล็ตเป็นตัวตั้ง เอกสารแบบเรียนทั้งหมดทั้งมวลก็ลดน้อยลงไป การพัฒนาหลักสูตรการสอนเข้าไปในตัวแท็บเล็ตนี้ก็มีการพัฒนามีการต่อยอดไปเรื่อยๆ คือวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นหลักกิโลเมตรแรกซึ่งอาจจะมีความไม่พร้อมหลายประการแต่อย่านำความไม่พร้อมนั้นมาเป็นสิ่งที่ทดทอนกำลังใจตัวเองว่า รู้งี้ไม่ทำดีกว่ารู้นี้ไม่ควรจะมี
อืม
ซึ่งทุกโครงการมีจุดเริ่มต้นแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเราก็จะแก้ไขไป
ครับ
นะคะคราวนี้มาถึงเรื่องพอโตขึ้นกองทุนต่างๆเช่นกองทุนสตรี
ครับ
นะคะกองทุนสตรีเนี่ยการเข้าถึงกองทุนก็ดีหรือว่าประโยชน์ที่สตรีจะได้รับจริงๆเนี่ย มันมันทั่วถึงไหมมันเป็นรูปธรรมสักแค่ไหนคะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยเป็นกองทุนที่รัฐบาลนี้ได้รับคำชมทั้งจากยูเนสโกจากสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในสามปีประธานอาเซียนเขาก็ชมกันมา คือเป็นเรื่องของการให้สิทธิเสรีภาพของสุภาพสตรี โดยเฉพาะในประเทศไทยถ้าคุณเป็นผู้หญิงอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้แต่ถ้าเกิดสมัครก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นจะสามารถรับคัดเลือกเป็นตัวแทนสตรีระดับตำบลระดับจังหวัดได้ แต่หลังจาก สามสิบเอ็ด มีนาไม่ได้หมายความว่าสมัครไม่ได้นะครับสมัครได้แต่จะหมดโอกาสในการสมัครเป็นตัวแทนเพื่อจะเป็นคณะกรรมการทีนี้เอาว่าจะเป็นกรรมการจะ
หรือเป็นสมาชิก
จะเป็นสมาชิก
ค่ะ
บัดนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีได้กดปุ่มโอนเงินงวดแรกไปแล้วจังหวัดละ ยี่สิบ ล้านบาท เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้เท่ากันหมดนะครับทีนี้หลายท่านสงสัยว่า เห็นขึ้นป้ายว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ
เอาเข้าจริงทำไมโอนให้ยี่สิบล้าน
ที่เหลืออยู่ไหนคะ
คือเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามีคณะกรรมการในการขับเคลื่อน
ค่ะ
ซึ่งเป็นกรรมการชุดเฉพาะกิจซึ่งจะมีตัวจริงรออยู่นะครับเราก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดกรรมการชุดตัวจริงเขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาท ถ้าหากว่ามีการปรับเปลี่ยนเป็นจังหวัดขนาดใหญ่เหมือน เอส เอ็ม แอล เนี่ยจังหวัดขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
อืมค่ะ
ขนาดกลางเนี่ยอาจจะเป็นร้อยหนึ่งหรือขนาดเล็กเนี่ยอาจจะเป็นแปดสิบ
ก็เหลือแปดสิบ อ๋อ
นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะยืนยันที่ร้อยเดิมก็ได้หรือจะเป็นตัวเลขขนาดไหนก็ตามแต่น่าจะเป็นกรรมการชุดตัวจริงที่จะเข้ามาขับเคลื่อนนโยบายนี้ต่อไปแต่วันนี้จุดเริ่มต้นก็คือว่ามีประชาคมมีการคัดเลือกมีผู้แทนสตรีทุกระดับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
รอบอร์ดชาติเนี่ยเข้ามา เมื่อเข้ามาเสร็จเรียบร้อยกองทุนนี้จะไปช่วยในการตอบโจทย์บางคนบอกว่าเด็กสิบห้าจะมากู้เงินได้ยังไง
ค่ะ อืม
คือไม่อาจจะไม่เห็นโครงการและอธิบายความโครงการนี้เขาเขียนไว้แยบคายมาก
ว่ายังไงคะ
ก็คือว่า ไม่สามารถกู้ได้เพียงคนเดียวจะทำโครงการอะไรก็ตามแต่ต้องไปรวมกลุ่มสตรีกันมา
อืม
ห้าคนเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
แล้วโครงการนั้นเนี่ยจะมีทั้งโครงการที่เป็นเงินให้เปล่า เช่นอบรมเรื่องของ
เสริมทักษะความรู้
ความรู้ในวิชาชีพได้ประโยชน์ในวงกว้างอันนี้ก็ไม่ต้องคืน
ค่ะ
หรือเป็นเรื่องของการกู้เงินมาเพื่อประกอบวิสาหกิจชุมชน อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการปลอดดอกเบี้ย
ค่ะ
หรือธุรกิจที่มีความเสี่ยงหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
คือไม่ได้หมายความว่าเป็นกองทุนที่มาให้คนกู้เป็นหลัก
ค่ะ
แน่นอนครับ สี่สิบ หกสิบ เนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของสตรีด้วย
อืม
ปัญหาผู้หญิงมีเรื่องของการถูกกดขี่ข่มเหงมีเรื่องของการทารุณกรรมการใช้ความรุนแรงในครอบครัวเหล่านี้ก็จะต้องได้รับการจัดสรรเงินชุดนี้ไปเพื่อการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยซึ่งเรียนว่า
ค่ะ
จะยูเนสโกจะอเมริกาหรือมหาอำนาจในเอเชียหรือในอาเซียนของเรานั้นก็ชื่นชมในกองทุนนี้ครับ
อืมค่ะดีค่ะคราวนี้มาถึงเรื่องของความปรองดองยุทธศาสตร์ที่สองหน่อยนะคะเพราะหลายคนบอกเดินหน้าไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือความปรองดองเนี่ยต้องเรียนนะครับว่าตั้งแต่นายกรัฐมนตรีประกาศในช่วงหาเสียง
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านจะเข้าขออาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีจะมาแก้ไขไม่มาแก้แค้น ก็พอเข้ามาเนี่ยก็มีกระบวนการหลายช่องทางเรื่องความพยายามที่จะแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีความเป็นประชาธิปไตยเปิดพื้นที่ให้ที่ยืนกับทุกคนได้มากขึ้นหรือแม้แต่การจะมีร่างพรบปรองดองแห่งชาติก็ตามแต่ แต่วันนี้เนี่ยบรรยากาศความปรองดองแม้รัฐบาลจะส่งสัญญาณขนาดไหนก็ตามเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่า ในประเทศที่เขามี ต้นแบบหรือแม่แบบของการปรองดองเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ ที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดซะก่อนถึงจะปรองดองได้นั่นหมายความว่าถ้าผมถือกระบองอยู่ข้างนึงอีกฝ่ายหนึ่งตกเป็นผู้แพ้ ผู้ที่กำลังจะถูกทารุณกรรมถูกทำร้ายเนี่ยจะร้องขอปรองดองคงไม่ใช่ คนที่จะให้ความปรองดองได้ต้องจุดเริ่มต้นจากผู้ที่ชนะ วันนี้รัฐบาลเพื่อไทยหรือรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็คิดว่าเราชนะการเลือกตั้งมาขนาดนั้นเราจะขับเคลื่อนประเทศเอาละมาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยความปรองดองสมานฉันท์แต่แน่นอนครับเสียงทุกเสียงในสังคมที่เกิดขึ้นเราก็ต้องรับฟัง
อืมแต่
แต่ว่า กระบวนการนั้นอาจจะเดินต่อไม่ได้ต้องมีเครื่องมือมีช่องทางอื่นๆในการที่จะนำไปสู่ความปรองดองของคนในชาติให้ได้ครับ
เราก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายต้องจริงใจต่อการสร้างความปรองดองด้วยใช่ไหมคะคราวนี้มายุทธศาสตร์ที่สามนะคะเอ
ครับ ครับ ครับ
อี ซี เราเหลือเวลาอีกประมาณสักห้านาทีตรงนี้นะคะความจริงเรื่องนี้อาจจะต้องคุยกันสัก
ครับ
สามสี่ ตอนนะฮะ
ครับ
นะคะ เอ อี ซี เราเดินหน้าถึงไหนแล้วคะเราพร้อมแค่ไหนแล้วคะ
ในบริบทของการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับมันมีสองบริบท
ค่ะ
บริบทแรกคือการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งเพื่อไปต่อสู้คนอื่นเขา อีกบริบทหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นบริบทที่น่ากลัว ก็คือในการรวมกลุ่มนั้นเนี่ยมันมีการแข่งขันกันเองด้วย ประชากรในภูมิภาคนี้เนี่ยห้าร้อยแปดสิบล้านคน
ค่ะ
เป็นตลาดใหญ่ที่เกิดขึ้น แน่นอนครับประชาคมอาเซียนเนี่ยเราไม่ได้คิดได้เป็นกลุ่มแรกหรือภูมิภาคแรกของโลกเราก็ไปดูแบบประชาคมเศรษฐกิจยุโรปมาเหมือนกัน ซึ่งขนาดยุโรปเองยังมีปัญหาเลยครับเราจำกลุ่มพริกได้นะครับโปรตุเกสอิตาลีไอร์แลนด์กรีซสเปนไซปรัสก็ขอรับความช่วยเหลือด้วย ของเรานี่แน่นอนครับว่าในสิบประเทศเนี่ยมีประเทศที่เป็นกลุ่มผู้นำหมายความว่ามีระบบเศรษฐกิจโครงสร้างที่แข็งแกร่งยืนได้ตัวเองได้ และกลุ่มประเทศกลางๆว่าไงว่าตามกันและประเทศที่อาจจะต้องรับการพึ่งพิง จากประเทศที่เป็นกลุ่มนำอีกสามปีเนี่ยเราได้เห็นภาพนะครับว่า
ค่ะ
เราซึ่งเป็นกลุ่มนำเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะถ้าเราเดินต่อไปเนี่ยเราเตรียมตัวไม่พร้อมเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบเขาในขณะที่ประเทศเล็กเนี่ยนะครับเขาเร่งวันเร่งคืนนะครับอยากจะรวมกับเราเพราะว่าเรื่องเงินทุนเทคโนโลยีวัฒนาการโนว์ฮาวทั้งหลายเนี่ยรอจากเราอยู่ นายกก็ทำเวิร์กช็อปเรื่องนี้หลายครั้ง
ค่ะ
โดยการไปเชิญเอาหัวหน้าส่วนราชการระดับเบอร์หนึ่งของกระทรวงคือเชิญปลัดเนี่ยมา present ว่าแต่ละกระทรวงมีการเตรียมการเพื่อเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไรซึ่งก็มีทั้งจุดยุทธศาสตร์ที่เราดีอยู่แล้วเวลาเราไปปะทะกับคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็เอาสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราเข้าไปปะทะส่วนตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนก็ต้องเร่งแก้ไขในกรอบระยะเวลาที่อีกสามปีที่จะถึงนี้ครับ
จุดอ่อนคืออะไรคะสั้นๆสักข้อหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของเราค่ะ
ผมว่าอย่างเรื่องโลจิสติกเนี่ยนะครับสินค้า มันก็ต้องมีปัจจัยการคำนวณต้นทุน หรือสามเหลี่ยมทางการคำนวณต้นทุนก็จะมีเวลามีต้นทุนแล้วก็มีสเปค ทีนี้ สินค้าแบบเดียวกันของเราเนี่ยเราพบว่าเรายังมีต้นทุนการผลิตที่อาจจะสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นต้นทุนโลจิสติกที่มีผลต่อ จี ดี พี เนี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันของเราอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดหก ซึ่งแน่นอนนะครับจะพัฒนาระบบโลจิสติกให้ดีได้ก็เรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภค
ค่ะ
หรือจุดยุทธศาสตร์ของเราที่เป็นกึ่งกลางของภูมิภาคอยู่แล้ว
ค่ะ
เราต้องพัฒนาระบบโครงข่ายให้รองรับเพื่อทำให้ต้นทุนด้านนี้ลดลงไปเมื่อโลจิสติกลดต้นทุนด้านพลังงานลดราคาสินค้าที่ถึงมือผู้บริโภคก็จะถูกลงตามไปด้วยครับ
นี่คือเราดูในภาพรวมนะคะว่าเราพร้อมเข้าสู่ เอ อี ซี แค่ไหนโดยดูที่จุดอ่อนเราก่อนเพื่อเราจะได้แก้ปัญหาได้นะคะแต่ว่าเวลาจำกัดจริงๆนะความจริงครบรอบหนึ่งปีวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบสาม สิงหาคมโดยนับจากวันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะมีอีกหลายประเด็นทีเดียวนะที่หลายคนอาจจะอยากประเมินรัฐบาลด้วยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันวันนี้ก็คงสะท้อนได้ส่วนหนึ่งนะคะเป็นข้อมูลให้ท่านได้ให้คะแนนรัฐบาลให้ถูกนะคะโอกาสหน้าคงจะต้องขอเรียนเชิญท่านรองโฆษกนะคะมาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนกันใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ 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 ขอบพระคุณครับ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการความหวังพลังประเทศไทยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดี